มันเยอะ
จะยัง
ไปเลยเผ็ด
เยี่ยมเยี่ยมมาเธอได้
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เพชรเพชรนึกได้เยี่ยมเจ็บเพชร มึกดูกล้องดิ ได้กินแล้วไม่สั่งเจ๊นึกได้เจ๊ก็นึกโอ้ยจกกรมจก
เผ็ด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 
อืม
เผ็ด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 
เพชรเพชร
เผ็ดแม่อร่อยเยอะ
ต่อไปมากินอีกแล้วนะ พอแล้วนะ แม่สั่งไปทำงานแล้วไม่มีใครไปซื้อให้กินนะ
เออลูกลงคลอยเหรอสามชั้น เหนือจากการรุมได้
สั่ง ไปคุณไปทำงานแล้วแล้วมันมีใครซื้อหมูกระทะให้กินแล้ว
เออ
ก็ตา
ตา
เออตามใครจะดูเจ้ากันจะไปทำงาน
ก็ยายอ่ะ ยายดูเจ้ากัน
เนาะเนาะ
เออ
ก็ยายดูเจ้ากัน
ครอยเลยไฟแรง
ก็ก็ดูก็ดูดูไอ้เจ้ากันอ่ะ ดูดูไอ้เจ้ากันและตาก็ไปซื้อหมูกระทะ
อือฮึยินูดูเจอกันค่ะ
ดูดู
กินไปหนูกินได้หมดอ่ะเยอะแยะเลย
เผ็ดเผ็ด
ปูอัดเองอ่ะ
เขาเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เหนื่อยคำด่าน้ำจิ้ม
หนูหนูชอบกินไข่นกกระทาไข่ไอ้ไม่คนไม่หลายใจอะเนาะ
เดี๋ยวก่อนค่อยใส่
ไม่อยากกินพวกนี้หนูถึงชอบกินนกนกกระทา
อืม หนูเจ็บกังให้หนู
เรื่องมาก
หนูเมื่อกี้เอิด
เออ
เจ็บกังเตหนู รุมกังหังกรม <laughs> ก็เซ
นั่นน่ะคูดโค้งว่าวิลิงเรื่องหน้าตุย เกิดนางหง
อ่ะ
นี่น้ำจิ้มจุดหนึ่ง
เออ ยกกว้าง ยกเกิน
อืม แซ่บ
เออเจ็บกล้อง นี่ยิงเลยยี่ หน้าผู้อาจ เราอยู่กลางโอ้ยฉันกับมัน เออ
อืมไก่นกกระทามันแค่นี้หรอ
นี่ไงไข่นกกระทา
เอ
เกินนายงุยได้เฮ้ย
เอ
ไงในมันดี
เออ
มีดี
เอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรียบไปเมื่อเราเลยเรียบดันเลยเลย
มันจะอ้วก
ได้เจ็ดดิ
นูยมเฮ้ย
เดี๋ยวยายล้างมือก่อนยายล้างมือก่อนเออเดี๋ยวไปล้างมือก่อน ไอ้นี่นี่
<laughs> อีเสียมแดนใจเต้
อืม
มือโน หม่ำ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 
นั่นนั่นว่า
จะแม่คุณ
จบเกินอย่าเรียงได้
เราก่อนได้ไหม นู่นนู่นนู่นนกอะไรมานู่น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 บืนบืนมาเห็นไหมนู่นนู่นมองอ่ะ เออ บืนบืนมา เออ
เอาตุ๊กแกมาอีกแล้ว
เออตุ๊กแกมาด้วยเห็นไหม
ตุ๊กแกเกาะหลังรถมาด้วย
เออตุ๊กแกเกาะหลังรถมาด้วย อ่า อยู่ไหม
จบเกิน